นะ คนหนึ่งว่า
สบายดีพี่น้อง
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 มาเด้อซันเขาวกัน เอ้ยว่าแม่นมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
ฉันมาได้ได้
ฉันเขาแรงมาได้ไม่โอ้
เลยเที่ยง เลยเลยเที่ยงแล้ว อีกกะละโพเลย
เนี่ยก็
กะละโพ
กะละโหยไง
หมูแล้วถามผู้คนเคยบวชประจัก แม่ประจักกะละโพ
ฉันข้าวเย็น
กินข้าวพี่น้องกินข้าวกับ แกงปลาดุกใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงไม่ใช่เนาะ ไข่มดแดงไก่ไปไฮ
เฮ้ย คือบ่เอา
แม่นบ่เสือบ่ล่ะเสืออยู่อ่านไหมฮะ
เชื่อ
ได้ชนะละเนี่ยผมขวัญมันเนาะ
อืม รับนี่อะไรยังใช่เลย
เอามึงว่าฟูมาแล้วพี่น้อง
หัวฟู
ด็อกเตอร์ฟู
อันยังก็ หัวฟูปาน
วงกางเกง
ผม วงยังก็วงกางเกงบ่อืม ขันยาวสิพูนั่นนี่แหละพี่น้องไอ้ผมน่ะ ผมแบบทิ้งกับผมพอ
หมดหน้าก็พูด
ยังไปอยู่น่ะ มันจะกิน
ถึงหมอแล้ว ได้รับผมดำ
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
เก้าก็
กินไข่มดแดงมัน
เด็ก ได้ ไปว่า
จาง
สั่งยก
หึจะไปเลย
เออฮะ
สิเอาบ่อน้ำปลามาใส่
อืม
แม่ว่าพอดีเด้อ
ใจไปใส่ใจไปใส่
สิไปเอาไข่มดแดงจงไว้หน่อยหนึ่ง
สั่งแล้ว
ก็
เอาไข่มดแดงบ่สิใส่น้ำปลากินว่ะ
แต่
กินแต่เว้นพอพี่น้อง ผมเขาจะไปล่า ไปล่าอาหาร
ซัมซุง
สั่งสูง มวยไข่มดแดงเนี่ย
เออเงี้ยเงี้ยต้นข้อคิวใช่ได้เลย มันตรงข้อเลย
จะไปให้แม่งแค่พี่น้อง เออ ได้ไหมเลยไข่มดแดง
ไข่มดแดงพี่น้องไข่มดแดง
ซื้อเอาพี่น้องนะ ถุงหามันเก็บ เขาไปหานี่บ่ได้ดอกไก่ ยับเอาอีพอนะ น้องสาวบ่อยู่มันกะ สีนั่นหน่อยหนึงถ้าเขากับบ่ม่วนมันได้
ขาดไปสองพี่น้อง
ฟ้าแฝดฟ้าแฝดเบาซิงอ่ะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลง
อันนี้ผมก็คือกันโลด บ่บ่ต้องขีดว่ามาแต่ใช้พี่น้องเอ้ย ผมบ่าวทิ้งนะมาจากพ่อเพิ่น
มีคนบอกว่า เสียงนั่นสุมเจ้าคือกันเบิดซะ
บวงเข้ามา
เสียงไอ้น้อง มีแต่
ลงเฮาไป
เออบวงเข้าไปใช่
นะติ
มีแต่หน้าตาต่างกันเท่านั้นซะ
ตัวนั่นแหละ
หน้าตาไปต่างกัน
หมดจ้ะ
น้องแม็กกับอันเราทิ้งกันคือกันอยู่ซะ แต่อัน เบาไก่นะต่างหมู่
<laughs> รู้
เบาไก่นั่น
มันใส่น้ำปลาค่ะ
ถือเกินมาไหม
หน้าพี่หน้ามุ่นน้องพี่น้องเนาะ
มาพี่ นี่
มีความเห็นมาหลาย หน้าพี่บางหน้ามุ่นบางหน้าปากกระสอบอึด ไก่นะ
คนผู้เดียวได้หลายหนา
อืม ไก่ถึงหน้าตาบุหล่อใจไก่หล่อเด้อ ดูเสียงเขาปาดแล้วรถ
เป็นอะไร อืม
ดูพักเลย
โอ้ยเพิ่นบ่มักผักอันนี้นะ
พักยัง พักยังไง
ผักผักอ่ะซื้อมา
ผักหวาน โอ้แซ่บแกงไข่มดแดงวะ
มันแซ่บเนาะ มันมัน
อืมไข่หมดพี่น้อง
<coughs> เยอะ
โยยังไม่ทิมหอมมัน
ใครด่าวะ
อืม ก็หลอกมันไม่ได้ด่า
เขากินห่อจำสองเถื่อ
อืม สามบาทคุณ
อืม บาทหนึ่งเขานินท่า
บาทหนึ่งคนจบหา
คนหนึ่งหาออก
บาทที่สองคนกินทอดบาทที่สามหรือว่าอะไร
แล้วมันมีความห่างน้ำกูไปแล้ว
อืม
อืม
กูจะบอกอีหน่ามึงไปจีบสาว
ไม่อื่นนะ เออ
ยังมื่ออื่นได้ตื่นทันมัน
ลูกแคนบอก
อืมบุกแกง
ต้นนะ
น่ะมันมาบอกกันเลย
กูกับใบกัน
ไปกับอ้าย
ไปรถใหญ่นะ
ไหว
แล้ว
กับโจ้กับไปมันบอก
อืม
อยู่ใหญ่บ่
อืมกับไปกับโจ้กัน
อยู่นี่
บักโจ้บักบิ๊กมันบอกว่าแล้วบักแม่งบักแม่งบ่ได้ไปแม่งมันขึ้นมาเลย
มาสบายละ
อืม
เออ
แม่งนู้นนี่หลายหลายเนี่ยมันกกอัน ย่อ
อืม แล้วพ่อยังเติมน้ำมัน
ห้ามไปเติม เติมไง แม่มันไปใส่
บ่
โอ้ย
เฮาเฮานี่ไปเติม
ขี่กระหมูรถ ขี่น้ำโจ้ก็ได้น้ำมิกก็ได้
มัน จักแล้วมันเจอบักบิ๊กมันบ่เอารถไปได้รถมันบ่มีเบรก
ไม่รู้ผมไม่ดี
อืม
เจอมันขี่ครับ
แม่บิ๊กมาพักเลยมั้งดีกว่าอืม
อืม อืม
มันจะซ่อมบิ๊ก
อ้ามเดี๋ยวมึงครับ
บอกมันสิ
มึงขับแบบบอกแค่นั้น
อืม เดี๋ยวมึงก็หันไปออกเด้อ แล้วแต่มึงต้องไปอย่างนั้น
หากินมาไหมเขาเขาก็ให้ถึงเนาะอ่า
แหม่งต้องอ่ะ
ไอ้ไฟยังมาไฟเอาห้ามมา ก็หันออกเลยสินะครับ
หันออกคือมันกินหันออกขึ้นมา มันแบบมันสลายเลยหากินได้ไข่หมด
อืม
อืม
ผมซ่อมลูกได้เลย
น่ะ
ผมใส่ไปหนึ่งกระตักเอาเจอไข่ท้องไข่
อะไร
ไผห้ามบ่ได้กินไข่หมก
อืม
หืม
ห้ามบ่อยากกินครับห้ามบ่มีหมักไข่หมด
ตัวตักมันกิน
อีนาง
ฮะ ร้อนเหมือนบ่
อีนางบ่ได้กินเลยอีนางเอาไปแกงใส่มันก็บ่กินแล้ว
ยัง
ไข่หมด
บอก
อืมมันบ่กินไข่หมดได้นะ
ของแสบนี่บอกกินเนาะ
ห้ามบ่มักมันบ่แซ่บ
จะไปห้างต่อห้างเต้นเขาบอกกินแล้ว
มันมันแตกตุบ
ไปยัง
อืมมันไปกันนะ โอ้
มันบ่กินหรอก
ๆ
มันบอกกิน
ห้างห้างแกงนี่นั่งบอกกินเนาะห้างแกงห้างต่อ
อืมบ่กินแกงก็บ่กินไข่หมดก็บ่กิน
ห้ามนี่กินกันสุก
อืมก็บอกซุกมันเหมือนจันเนาะ
ของแสบ
อาหารชั้นสูง
เปิดที่หาได้เนาะ อาหารสันสูง
กรุงเทพกรุงเทพห้าร้อยบาทจำอยู่เนี่ยนั่นด้วยเนี่ย
โอ้ยบ่ได้กินดอกเนาะ
ได้กิน
เท่าแก่ซื้อ
อืม
<laughs> เอาบ่ซื้อแล้วเนาะ
ห้ามบ่ซื้อดอก เจ็ดหน่วยนี่ประมาณพันหนึ่ง
ปลาโทษ
แล้วแล้ว กินบ่กิน
กินบ่เบิดก็ เทหมอนก็ข้างไฟไปแล้วแหละ
มึงเขียนแพงยังไงมันคลองแบบแบบนี้นะ
ของมันเนาะเนาะ
อืมคลองมันหน่อย
ไปอีสาน
อืม
แล้วก็จันแม่งแก้หมดเนี่ยทั่วกรุงเทพตัวละสองบาทสามบาท
แม่งด่างตัวสิบบาทแล้ว แมงดา
อ่ะตัวสิบสองบาทนี่พี่น้องไอ้ชื่อเพิ่น เฮ้ยนั่นหรอแก้ว
ตัวละสิบสองบาท
อ่ะแม่งดา
อืม
สี่พัน
อัน
เงินบาททอง
หาบ่ได้เป็นๆนะมันตากแห้งเรียบร้อยเลย
อืม
แมงดาอะไรกันเนี่ย
มันเป็นกันหนาวเลยเนาะ แต่ว่า
เราไปซื้ออันมา
อ๋อ
มันเอามันหมดได้
ช่วงอยู่ตากสินนะ เฮ้ยเนี่ย ส่งพักกลุ่มมาน้ำหนักกิน กลุ่มบักแป้งกินหน่อย
มากินของมันนอกนอกของอีสาน
คนที่เขาอันตรวจบ้านเราแหละ
เรา เราคนอีสานแม่นบ่
คนนั้นน่ะ <coughs> โคราช
อืม
แล้วจะมากินของอีสาน
น้าหน่วย คนโคราชส่วนน้าปุ้ยเมียนะคนนั้นจากอะไรวะ พิจิตรหรือเปล่าพิจิตรเหรอยังเด็ก
พิจิตรเหนือมั้ง
อืมพิจิตร
อืม ข้าวซอยค่ะ บ้านกับเผาน้ำกระถ่วมบักซิงเห็น
เห็นน้ำท่วมเมื่อลูกพี่ ไปหลอกกันนะ เราให้ได้ไม่กี่เก็บได้แก
อืม
เอามาเลยเขาว่าหาไปล่างหาไป บ่ฮู้เนาะ หาแค่นี้เขาจะถอดขี้เกียจเขาขยะก่อนหาไปถอดในห้องน้ำลงในท่อท่อตันบัดนี้ น้ำท่วมที่เป่งในบ่ลง
ปึกเลยไปกรุงเทพเลย
เขาเรียกไม้ตัว
เออ
ขึ้นมาจากภาคใต้ มันภาคใต้ช่วงนั้น
เพื่อนน้องแม็กนี่หูเบิดน้องแม็ก
<laughs> เรียกกันเถอะบ่รู้ว่า หูกันเบิดแล้ว
แมว โอเคพี่น้องกับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ
ที่
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวอาตมาขอสันข้าวก่อนครับ
บายพี่น้อง
บ๊ายบายขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อาตมา
อย่าถือสา
อาตมามาร่วมวงไม่ออกกด
บ่บ่
ออกไปพี่น้องเลย
ต้องดิจุกนะ